สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยาวรัตนาพรทองด้วงค่ะ วันนี้เราจะพาสมาชิกทุกท่าน มาชมสวนพุทราสามรสค่ะสวนใครเนาะให้น้องเขาแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมมุนมีครับเจ้าของสวนพุทราสามรสครับ
รู้จัก กับทีมงานเกษตรมือทองได้ยังไง
อ๋อดูจากกลุ่มไอ้พุทราครับจากพี่เยา
ค่ะเริ่ม
จากยูนิไลท์
อยู่ในไลฟ์ค่ะเริ่มแรกเรามีปัญหาอะไรยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ช่วงแรกก็เป็นจะมีราแล้วก็แมลงวันทองครับแมลงวันทองเยอะ ก็ตอนนี้ก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลท์ครับ ใช้ มีปุ๋ยเกรดพวกฮอร์โมนแล้วก็ยาแมลงแล้วก็ ยาเชื้อราครับ
แล้วใช้แล้วมีความประทับใจ เห็นผลประทับใจมากไหม
ก็ เห็น ดีระดับหนึ่งครับแต่ก่อนก็ผิวมันจะไม่สวยครับแมลงมันเยอะแต่พอใช้มาก็ลูกสวย
这一次
รสชาติ
我真的睡着了。
รสชาติก็ หวานครับ หวานกรอบ
หวานกรอบ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลูกจะไม่ค่อยร่วงครับขั้วจะเหนียว เวลาเราใช้ พวกฮอร์โมนพวกนี้ครับทำให้ขั้วเหนียวแล้วก็ ผิวมันจะสด
ค่ะอันนี้ คนเจ้าของสวนคนนี้เขาใช้จริงเพราะว่าเขา ติดตามทีมงานเกษตรมือทองเราอยู่ในกลุ่มพุทรา ค่ะเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มตั้งแต่ที่เป็นดอกที่ทีมเกษตรมือทองเราได้ดูแลให้คำแนะนำกันเรื่อยๆเนาะโทรหากันตลอดเลย
ครับผม
<laughs> ค่ะ ตรงนี้แต่ว่าก็เจอพายุเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีผลกระทบเนาะ
ผลกระทบปีนี้พายุครับเข้ามาสองลูกติด ก็ทั้งเดือนครับช่วงที่ดอกเยอะก็มีหลุดมีร่วงก็จะได้ช่วงหลังพายุมาแต่ก็จะไม่ดกเท่าที่ควรเพราะว่า ดอกชุดแรกๆอ่ะที่มันเยอะมันจะร่วง ก็ติดแค่ช่วงปลายครับเพราะว่าหลังปลายพายุมา
ค่ะก็ ถือว่าส่วนนี้ค่อนข้างจะ ประสบความสำเร็จ เหมือนกันเนาะ
ครับก็
เพราะ
มันติดช่วงหลังฝนก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในระยะหนึ่งครับเพราะว่าหนึ่งช่วงหลังพายุมาก็โรคและแมลงก็จะเบาบางเพราะว่า เราใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วก็เป็นช่วงฤดูกาลด้วยครับ
ค่ะตอนนี้หน้าสวนเราสูงเท่าไหร่
ตอนนี้หน้าสวนส่งอยู่ที่30ครับ
ค่ะรอบหนึ่ง ตรงเนี้ยเรา ประมาณกี่ไร่กี่ต้น
ตอนนี้ที่เก็บได้ก็ประมาณ200ครับ ที่เก็บอยู่200ต้น
ค่ะ
200ต้นก็ช่วงนี้เพิ่งเริ่มออกก็40 50โล70 80ถ้าช่วงเยอะก็100 200โลครับ ประมาณนี้
ก็ท่านผู้ชมก็บวกลบคูณหารกันก็เองเนาะ ค่ะ สวนส่วนนี้เนี่ยก็เรา เดี๋ยวพยายามจะบอกสมาชิกทุกท่านว่าทีมงานเกษตรมือทองเราถ้าเกิด สวนไหนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการแนะนำจากทีมงานของเราเราก็จะไปตาม แบบนี้แล้วก็เราก็จะมาแชร์ ให้สมาชิกทุกท่าน เพิ่งปลูกอย่างเงี้ยได้มาเห็น แล้วว่าเราทำอะไรยังไงแบบไหนค่ะส่วนนี้ก็คือ เริ่มคือทุกอย่างน่ะเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ค่ะก็มีหลายๆสวนที่ เพิ่งมาเจอเราหลังจากที่มันไม่ได้ผลผลิตแล้วอ่ะค่ะส่วนนี้ก็ส่วนน้องบุญมีก็ถือว่าเราโชคดีชื่อเล่นชื่ออะไรนะยังไม่ได้ถามกันเลย
ชื่อหมีครับ
ชื่อหมี น้องหมีเรียกชื่อเล่นกันดีกว่านะค่ะมีอะไรถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนสนใจว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรยังไงเนี่ยโทรหา น้องหมีได้น้องหมีขอเบอร์โทรนิดนึง
0870213664
ค่ะโทรมาปรึกษาน้องหมีได้หรือว่าโทรหาพี่เยาได้ทีมงานเกษตรมือทอง 0863663765 โทรได้ตลอดนะคะเยาเนี่ยยินดีแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆเราอยากให้
这一次，
ชาวสวนพุทราทุกท่านประสบความสำเร็จคือทำแล้วมีกำลังใจไม่เกิดความท้อแท้มีหลายๆสวนที่หมดกับปุ๋ยยา
我真的睡着了。
เยอะมากโดยที่แบบเดิมๆซ้ำเดิมๆแบบไม่หาสักทีค่ะโทรมาปรึกษาเราได้ค่ะโทรมาปรึกษาทีมเกษตรมือทองเรา ตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้แล้วก็แบ่งปันทุกสวนทุกท่าน เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์ในกลุ่มชมรมผู้ปลูกพุทราของเราเข้ามาได้เข้ามาค่ะทุกท่านมาแชร์ประสบการณ์กัน ค่ะ ก็บอกสถานที่สวนให้หน่อยว่า อยู่ตรงไหน
ก็สวนผมนะครับอยู่ที่ บ้านมาสมบูรณ์ครับตำบลทุ่งพญาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ท้ายเนี้ยขอคำยืนยันจากเจ้าของสวนหน่อยว่าใช้ เชิญชวนให้สมาชิกเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยค่ะ
อ๋อก็เชิญชวนสมาชิกที่ปลูกพุทราแล้วก็ปลูก ผลไม้ทุกท่านนะครับ ก็คือยูนิไลท์ครับตอบโจทย์ได้
ไม่ว่าจะเป็น
เป็นยา
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนยาปุ๋ย
พวกเชื้อรา
เชื้อราก็
แมลงวันทอง
แมลงวันทองเชื้อราแมลงวันทอง
หนอน
หนอน
ทุกโรคทุกเรื่อง ทีมงานเรา ดูแลเต็มที่ก็มีความประทับใจ กับสินค้าของเรากับทีมงานเกษตรมือทองค่ะตอนนี้เราสมัคร ทีมงานที่จะมาร่วมงานกับเราค่ะเป็นทีมงานเดียวกันนะ ติดต่อเข้ามาได้ต้องการสมาชิกที่อยู่ในทีมเดียวกันก็ยินดีทุกท่านนะคะ ท่านไหนมีปัญหาอะไรก็สอบถามทีมงานเกษตรมือทองเราได้ค่ะ สุดท้ายนี้เราก็ขออำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ